อายุต่ำกว่า 20 ปีควรมีผู้ปกครองให้การแนะนำ นะ ที่ตลเขา ฝากคลิปนี้มาด้วยความเป็นห่วงนะครับ น้องๆ FC เกาะกลุ่ม T50 T100 คัน ไม่ต้องมาเชงกันนะครับกลางคืน ขอให้อยู่บ้าน มันน่ากลัวครับเกาะกลุ่ม มันอันตรายด้วยครับ ไม่ควรทำตามนะครับเนี่ย หมอบแบบนี้ดูทางมันดูแล้วมันไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องมาดันกับพี่ซีซีมันต่างกันนะครับ ก็ อันตรายครับ ขับช้าๆก็ได้ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในวิดีโอคลิปก็ไม่ต้องเสียใจครับ ก็ ที่อยู่ในคลิปก็ทางบ้านให้อภัยแล้วนะครับกลับบ้าน บ้านนอนขอบคุณครับ